นี่ก็ได้มาใหม่นะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์ใต้ตา แต่งตานะจ๊ะเราจะมาเปิด จะใช้เป็นเบอร์ 02 นะ นี่เลยเป็น glitter แบบนี้เลยค่ะ ทาไปเลยนะคะ ว้าวมากเธอ หัวตาด้วย แบบนี้นะคะ ต้องการความฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิงนะคะ เพิ่มสีสันให้กับดวงตา แบบนี้เลย ใครอยากได้จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ ราคาหลักสิบนะคะ อันนี้ โอ้โห แค่นี้ก็แบ๊วๆแล้วนะคะ สาวเกาหลีเนาะอันนี้ แบบนี้ได้เลยนะคะ มีหลากหลายสีนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ อันนี้ได้ของแถมด้วยนะ โอ้โห สั่งซื้อเลยจ้าจิ้มที่ตะกร้านะคะ เครื่องสำอางราคาหลักสิบนะคะเขามีของแถมให้ด้วยนะ เธอนะ แพ็คมาอย่างดีเลยแม่ วันนี้ใส่ชุดสีทองนะคะ ต่างหูก็ทองนะ เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 4นะคะ แบบนี้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะ ตัวนี้นะ ไฮไลท์หน้านะ เห็นไหมเงามีประกายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เนี่ย ใครชอบสวยชอบงามความสวยความงามนะคะ โอ้โห เธอ เห็นไหมดูข้างนี้กับข้างนี้ นี่นะคะ แปรงปัดๆแบบนี้เลย แบบนี้เลย ปาดจมูกหน่อย เห็นคะมีหลากหลายสีนะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แป้งพับเยฟู ได้เลยนะจ๊ะที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ราคาหลักสิบเช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราต้องการให้มันหน้า drop ลงแล้วก็ ใช้แป้งสองชั้นเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็ ชอบมากเลยไฮไลท์ตา สองชั้นนะคะ แป้งยาฟู แบบนี้เลยราคาหลักสิบนะคะ เนียนกริบปกปิด อันนี้ก็จะเป็นสี03นะคะ Baked Powder Kiss Beauty ตัวนี้นะคะ อันนี้สี03นะคะ เป็นสีโทนชมพูนะคะ ผสมกันอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะคะ เป็นไฮไลท์นะคะ เห็นไหมวิ้งขึ้นมาทันทีนะคะ วิ้งขึ้นมาทันทีนะ นี่เลยนะคะ สั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ